การจัดองค์ประกอบภาพตอนที่ 4 14 เคล็ดลับในการถ่ายภาพด้วยเส้นทแยงมุมอย่างมืออาชีพ คุณเริ่มมีความเข้าใจในเรื่องพื้นฐานของเส้นทแยงมุมในการถ่ายภาพและวิธีการค้นหาเส้นทแยงมุมแล้ว แต่คุณจะใช้เส้นทแยงมุมให้เป็นประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร ในคลิปนี้เราจะให้คำแนะนำเคล็ดลับในการจัดองค์ประกอบภาพด้วยเส้นทแยงมุมอย่างมืออาชีพ ที่ไม่ใช่กฎหรือหลักการทางทฤษฎี แต่เป็นวิธีใช้จริงจากประสบการณ์ในการทำงานสายอาชีพที่ผ่านมา เพราะในทางปฏิบัตินั้นเราจะอิงกฎแต่ไม่ตามกฎ แต่เป็นการนำทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ในการวางองค์ประกอบด้วยเส้นทแยงมุมในสภาพแวดล้อมจริงได้อย่างสมบูรณ์ และไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพประเภทใด ก็สามารถนำ 14 เคล็ดลับนี้ไปใช้กับทุกที่และทุกอย่างได้ 1. มองหาเส้นทแยงมุมที่มีอยู่ตามธรรมชาติ คุณสามารถจับภาพเส้นทแยงมุมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในโลกแห่งความเป็นจริง หรือใช้เพื่อการจัดฉากสำหรับถ่ายภาพให้ลงตัวได้มากมาย เช่น โครงสร้างของใบไม้หรือภูเขาตามธรรมชาติ รวมไปถึงโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นให้เส้นทแยงมุมหลายแบบที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ หรือใช้เส้นทแยงในการวางตำแหน่งของ prop ต่างๆในฉาก และการวางมุมกล้องเพื่อถ่ายภาพเชิงพาณิชย์ 2. หลีกเลี่ยงการเชื่อมมุมที่อยู่ติดกัน ควรหลีกเลี่ยงการวางแนวทแยงอย่างแม่นยำในมุมทั้งสองของเฟรมภาพ เพื่อสร้างองค์ประกอบที่ดูเป็นธรรมชาติ เว้นแต่คุณต้องการสร้างการตัดกันที่ทรงพลังโดยแบ่งครึ่งภาพ ซึ่งให้ผลดีกับการถ่ายภาพเชิงพาณิชย์ แต่ไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่กับการถ่ายภาพในธรรมชาติ 3. เน้นสร้างเส้นทแยงมุมให้เป็นเส้นนำสายตา เส้นทแยงมุมในการถ่ายภาพช่วยดึงความสนใจของผู้ชมไปที่จุดโฟกัสได้ค่อนข้างดี โปรดจำไว้ว่าเส้นทแยงมุมไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นทางกายภาพ โดยธรรมชาติแล้ว สายตาผู้ชมจะเดินตามเส้นสมมุติที่เชื่อมโยงระหว่างวัตถุหลักกับสิ่งที่เป็นวัตถุรองที่กำลังมองดู และถูกบังคับให้มองตามวัตถุที่กำลังชี้หรือหันไปตามแนวทแยงในทิศทางนั้น 4. การใช้เส้นทแยงมุมเพื่อสร้างความลึก สำคัญอย่างยิ่งในการถ่ายภาพทางสถาปัตยกรรม เพราะภาพถ่ายนั้นเป็นสองมิติ และจะดูเหมือนมีความลึกเมื่อมีเส้นทแยงมุม ซึ่งเกิดจากมุมมองที่ทำให้เส้นขนานสองเส้นดูเหมือนเป็นเส้นทแยงมุมที่บรรจบกันที่จุดใดจุดหนึ่ง และภาพในลักษณะนี้จะต้องประกอบด้วยเส้นทแยงมุมตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป 5. เอียงสลับมุมมองรูปทรงสี่เหลี่ยม โดยทั่วไปรูปทรงหรือรูปร่างทางเรขาคณิตจะประกอบด้วยเส้นตรงหลายๆเส้น เช่น สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปร่างเหล่านี้เกิดจากเส้นตั้งฉากในแนวนอนและแนวตั้ง แต่เมื่อเอียงสลับมุมมอง เส้นแนวตั้งและแนวนอนจะกลายเป็นเส้นทแยง แม้ในรูปร่างนั้นไม่มีเส้นทแยงมุมเลยก็ตาม ใช้มากในการถ่ายภาพสินค้าเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างมิติทางสายตาที่มากขึ้น 6. ต้องไม่ลืมว่าเส้นทแยงมุมใช้ร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆได้เสมอ เส้นทแยงมุมในการถ่ายภาพถือเป็นเครื่องมือจัดองค์ประกอบที่แข็งแกร่งในตัวของมันเอง เมื่อนำไปใช้ร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆจะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในภาพนี้เป็นการวางองค์ประกอบภาพตามกฎอย่างสมบูรณ์แบบ เส้นทแยงมุมชี้ไปในทิศทางของมุมของกรอบ การจัดวางวัตถุที่เป็นไปตามกฎ3ส่วนตามหลักสัดส่วนอีกด้วย หรือใช้แนวทแยงร่วมกับ Golden Spiral ในภาพที่มีทั้งวัตถุ เส้นตรง และเส้นโค้งในภาพ หากในภาพหนึ่งภาพนั้นสามารถใช้หลักองค์ประกอบได้หลากหลายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ภาพที่มีพลังมากยิ่งขึ้น จากการรวมจุดเด่นเฉพาะตัวของแต่ละหลักองค์ประกอบเข้าไว้ในภาพนั่นเอง 7. เพิ่มการตึงสายตาไว้กับภาพด้วยเส้นที่ขัดแย้ง สี่เหลี่ยมที่ตั้งตรงจะทำให้ผู้ชมรู้สึกได้ถึงความมั่นคงการใช้เส้นทแยงมุมในการถ่ายภาพเพื่อเพิ่มการแยกส่วนภาพและเพิ่มการเคลื่อนไหวให้กับภาพ อย่างภาพนี้ มีการวางองค์ประกอบและรูปทรงต่างๆให้ตั้งตรง เพื่อสร้างฉากที่นิ่งและมั่นคง แต่ตัวแบบหลักนั้นเอียง ทำให้เกิดแนวเส้นทแยงที่เหมือนจะล้มจากจุดที่มั่นคงสายตาของผู้ชมจะถูกสมองของเขาตึงไว้ที่วัตถุในภาพ จากการที่สมองกำลังจินตนาการว่าถ้ามันล้มจะเป็นยังไง หรือมันจะล้มไหม หรืออื่นๆที่สมองของผู้ชมภาพถูกกระตุ้นให้จ้องมองดูวัตถุที่กำลังจะล้ม คือหลักการทางจิตวิทยานั่นเอง และภาพในลักษณะนี้จะพบบ่อยในการถ่ายภาพสินค้าเชิงพาณิชย์ 8. เพิ่มความมีชีวิตชีวาและตื่นเต้นให้กับภาพมากขึ้น อย่างที่คุณเห็นว่าการใช้เส้นทแยงมุมช่วยให้สื่อถึงการเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวา ความไม่มั่นคงที่สร้างความตื่นเต้น และทำให้ภาพถ่ายดูมีพลวัตมากขึ้น และเส้นทแยงมุมในการถ่ายภาพก็สามารถสื่อความหมายได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เส้นทแยงมุมอย่างไร อย่างภาพภูเขาที่เป็นการรวมกันของเส้นทแยงแต่กลับดูมั่นคง และยังสามารถสร้างความสมดุลให้กับองค์ประกอบได้เช่นเดียวกันโดยคุณสามารถเพิ่มรูปทรงอื่นๆลงในเส้นทแยงมุมได้อีก เพื่อสร้างความตื่นเต้นและความมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น 9. การใช้มุมกล้องแบบดัต การใช้มุมกล้องแบบดัตเป็นวิธีการเพื่อทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจ หรือสับสน และสร้างภาพของการเคลื่อนไหวแบบไดนามิก กล้องสามารถหมุน หรือแพนตามแนวแกนทแยงที่กำหนดไว้ ถูกใช้อย่างแพร่หลายในการถ่ายภาพและการถ่ายภาพยนตร์ในต่างประเทศมุมกล้องแบบดัตหรือที่เรียกว่ามุมเอียงแบบดัตคือมุมเอียงเฉียงเพื่อถ่ายภาพที่ประกอบด้วยเส้นแนวตั้งที่ทำมุมกับด้านข้างของเฟรม หรือเพื่อให้เส้นขอบฟ้าของภาพไม่ขนานกับเส้นด้านล่างของเฟรม วิธีนี้ทำให้เกิดมุมมองที่คล้ายกับการเอียงศีรษะไปด้านข้าง มักใช้เพื่อถ่ายทอดความไม่สบายใจ หรือความตึงเครียดทางจิตใจของบุคคลที่อยู่ในเฟรมภาพ และได้รับความนิยมอย่างมากกับภาพแนว Expressionist 10. การจัดเรียงแถวในแนวทแยง เป็นการวางวัตถุสิ่งของหรือกลุ่มบุคคล จะช่วยให้คุณสร้างเส้นทแยงมุมในภาพถ่าย การทำเช่นนี้จะทำให้ภาพดูเต็มเฟรมมากขึ้น และเน้นจุดโฟกัสหลัก และช่วยให้ผู้ชมมองเห็นทั่วภาพได้ ภาพจะเต็มไปด้วยขนาดที่หลากหลาย มีมิติความลึกสูง มีทิศทางที่กำหนดสายตาของผู้ชมเคลื่อนไปตามลำดับ และภาพในลักษณะนี้จะพบบ่อยในการถ่ายภาพเชิงพาณิชย์ 11. ใช้เงาเพื่อสร้างเส้นทแยงมุม การใช้เงาเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการสร้างเส้นทแยงมุมในการถ่ายภาพ ด้วยการใช้ทิศทางของแสงมาจากด้านข้าง ช่างภาพมักใช้เส้นทแยงระหว่างแสงและเงาเพื่อสร้างอารมณ์และมิติในภาพไปพร้อมกัน วิธีนี้เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมาก เนื่องจากให้แสงเงาที่สวยงาม ซึ่งสามารถใช้กับการถ่ายภาพบุคคล ภาพทิวทัศน์ และภาพสินค้า โดยกำหนดให้แสงกับวัตถุทำมุม 45 องศา 12. รวมเส้นทแยงและเส้นตรงเพื่อสร้างจุดสนใจ แม้เส้นเดี่ยวจะดูน่าสนใจ แต่จุดที่เส้นสองเส้นมาบรรจบหรือตัดกันต่างหากที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้อย่างแท้จริง หรือพูดได้อีกอย่างว่า จุดตัดของเส้นสองเส้นนั้นน่าดึงดูดใจอย่างยิ่ง และครั้งต่อไปที่คุณถ่ายภาพ ให้คุณค้นหาเส้นตรงที่ตัดกับเส้นทแยงมุมที่สามารถเชื่อมต่อกันและสร้างพื้นที่ที่น่าสนใจขึ้นในภาพและโปรดจำไว้ว่าเส้นตรงที่ตัดกับเส้นทแยงมุมนั้นเป็นได้ทั้งเส้นแนวตั้งและแนวนอน มันจะสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นและแตกต่างกันได้ 13. อย่าใส่เส้นทแยงหลายทิศทางมากเกินไป เส้นทแยงในการถ่ายภาพนั้นยอดเยี่ยมด้วยเหตุผลหลายประการ แต่อย่างไรก็ตามในหลายๆสถานการณ์หากองค์ประกอบของคุณมีเส้นทแยงหลายทิศทางมากเกินไปเส้นทแยงอาจดูสับสน รกตา ไร้ทิศทาง และเข้าใจได้ยาก ในขณะที่เส้นทแยงมุมไม่กี่เส้นที่ไหลไปในทิศทางเดียวกันให้รูปแบบที่น่าดึงดูดใจได้ดีกว่า ดังนั้นก่อนกดชัตเตอร์ หากคุณเห็นฉากที่มีเส้นทแยงมุมหลายทิศทาง ให้พิจารณาองค์ประกอบภาพอย่างรอบคอบ ว่าภาพมีความสอดคล้องกันหรือไม่ หรือภาพดูสับสนวุ่นวาย เพราะมีเส้นทแยงมุมมากไปหรือเปล่าคุณสามารถเปลี่ยนองค์ประกอบภาพอย่างอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงส่วนที่สร้างปัญหาได้หรือเปล่า ไม่ก็ลองเปลี่ยนเป็นเลนส์ telephoto หรือเดินเข้าใกล้แล้วดูว่าคุณสามารถเลือกที่จะยอมรับความวุ่นวายได้หรือเปล่า แต่หากคุณยังเลือกที่จะใช้เส้นทแยงหลายทิศทางนั้น ให้แน่ใจว่าภาพมีเส้นทแยงมุมที่โดดเด่นสะดุดตาอย่างชัดเจนกว่าเส้นอื่นๆอยู่หรือเปล่า หากมีก็สามารถใช้เส้นทแยงมุมหลายทิศทางได้ 14. มองหาแพทเทิร์น ให้สังเกตส่วนที่เป็นเส้นทแยงมุมที่ซ้ำกัน และเมื่อเกิดลวดลายขึ้น ให้พยายามใช้ลวดลายนั้นในภาพของคุณให้ดีที่สุด ให้ลองเข้าใกล้หรือออกห่างให้มากขึ้น เพื่อดูว่าโฟกัสภาพไปที่ลวดลายได้หรือไม่ เทคนิคนี้อาจจะช่วยให้คุณถ่ายภาพนามธรรมที่สวยงามได้ โปรดจำไว้ว่าแพทเทิร์นและลวดลายต่างๆมักจะทำให้เส้นทแยงมุมดูโดดเด่นกว่าการใช้เส้นทแยงมุมแบบตรงๆดังนั้นควรใส่ใจเป็นพิเศษกับตำแหน่งที่คุณวางเส้นทแยงมุมที่มีลวดลายเทียบกับวัตถุหลักและตรวจสอบให้แน่ใจว่าเส้นทแยงมุมนั้นดึงความสนใจของผู้ชมไปที่วัตถุไม่ใช่ดึงความสนใจออกจากวัตถุ สุดท้ายนี้ขอฝากแง่คิดไว้สักนิดภาพที่ไม่ดึงดูดสายตาผู้ชมภาพมักเกิดจากการจัดองค์ประกอบภาพแบบรักพี่เสียดายน้องเนื่องจากพยายามที่จะเก็บทุกอย่างที่มองเห็นจากจุดที่ถ่ายเข้ามาไว้ในภาพการทำเช่นนั้นจะทำให้จุดมุ่งหมายในภาพดูคลุมเครือไม่โดดเด่นชัดเจนเพราะภาพที่ดีนั้นเกิดจากการตัดส่วนที่เกะกะออกไปจากภาพจึงทำให้ตัวแบบหลักอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในเฟรมภาพและแสดงออกถึงจุดมุ่งหมายในการถ่ายภาพนั้นๆชัดเจนมากขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปของเรา และเราหวังว่าตอนนี้คุณคงเข้าใจเทคนิควิธีการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพด้วยเส้นทแยงมุมอย่างมืออาชีพมากขึ้นแล้ว อย่าลืมออกไปฝึกถ่ายภาพเป็นประจำ เพราะการถ่ายภาพให้ออกมาสวยงามได้นั้น มันคือทักษะที่ได้จากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ฝีมือพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วพบกับคลิปการจัดองค์ประกอบภาพกันใหม่ แต่จะเป็นการจัดองค์ประกอบภาพแบบไหนนั้น ไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้าถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อยากให้ช่วยกันกดถูกใจคลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราหน่อย สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเราก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดกับสาระความรู้ในการจัดองค์ประกอบภาพ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของการถ่ายภาพ และทุกๆความเคลื่อนไหวของเรา